มันจะเพิ่งถ่ายเก็บไว้ก่อน
ไม่ตื่นเต้นก่อนถ่ายเก็บไว้ก่อน
แต่มันต้องตรวจหลายๆอันต้องเคยตรวจแบบเป็นปากกาก่อนฉันว่านี่ไง
อีผี
เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่ตั้งแต่รอบล่าสุดมันหมายถึงว่ามันไม่ไอ้ตั้งแต่รอบตอนนู้นที่ต้องมีตอนที่มันเป็นก่อนที่ตัวเองจะไปนู่นไงใช่ไหม
ก็ประมาณ6 สัปดาห์กว่าๆนะครับ
ครับ อ๋อ6 สัปดาห์แล้วไอ้เจ้าจิ๋ว
นะ <laughs> นะครับ
ก็เพิ่งจะไม่กี่สัปดาห์
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นหัวใจลูกเต้นชัดเจน
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แม่ให้ดูอะไร แต่ว่าแม่ต้องห้ามใส่แมสนะ
มาเช้า
ของพ่อฟ้าตาเตี้ยมาแล้วเขาต้มไว้2
ไม่กลัวหรอก
วันแล้วเนี่ย
ไม่กลัว เพราะเพิ่งหาย อย่าเกม
ให้แม่ดูหนังผิดนะแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ตัวติด โควิด ไอตัวเนี้ยนะ ใช่ เฮ้ยกูจะไม่อยากย่าแล้วกี่เดือนนะลูก ยังไม่กี่เดือนเพิ่ง6 สัปดาห์ อันดาไม่หนูรู้แล้ว ย่าจ๋า
ใครรู้บ้างใครรู้บ้าง
วันนี้มึงเป็นเจ้าภาพหมดเลย
ยังรอเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวเก็บตังค์
เงินทิชชู่ให้หน่อย
ครับก็เดี๋ยวเราโทร
อันนี้กี่สัปดาห์นะครับ
8 สัปดาห์แล้วครับ
อ๋อนี่หัวใจ
แล้วก็เดี๋ยวหมอให้ฟังเสียง แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะดูพวกเป็นขาละ
อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนี่เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อะครับ
อืม 5.8นะครับ
58
เนี่ยอันนี้ถ้าเราไล่ทั้งขาก็เนี่ยเห็นเท้าตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นเท้าตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้แขน
อ๋อ อ๋ออันนี้หัว
ครับ
เอ้ย เฮ้ย
วัดถึงก้นตอนนี้ได้ 14.8 เซนก็โตปกตินะฮะ
อวัยวะครบยังอะครับ
มีครบแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเราไล่เช็คไปทีละส่วนอันนี้หัวใจนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยลูกดิน แล้วก็อันนี้ช่องท้องลูกอันนี้เราเริ่มเห็นกระเพาะอาหารแล้วนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้เป็นก้น นี่จูนะฮะนี่จู
อ๋อ ปะโท มีจูซะงั้น
โอ้ยไม่ใช่ต้องมาถ่ายตอนนี้
คลี่ค่อยๆอยู่
กินได้แล้วเนี่ย
พอแล้ว เจ้าเด็กเสียงดัง
ยกก้นขึ้นครับยกก้นอีกที
อืมอันนี้ป้ายข้อมือน้องนะคะ
ครับ
นามสกุลถูกต้องไหมคะคงเปี่ยม
คงเปี่ยมครับ
เกิดเวลานี้นะคะ
13ครับผม อืม
15.13 ชื่อนามสกุลคุณแม่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ สุดารัตน์อุตตมะโภคินถูกต้องครับ
ต้องนะคะพยาบาลติดป้ายข้อมือน้องนะคะ
ครับ มาตัวเองผมเหมือนฉัน
นมข้างบนนะคะแม่นะ
ชนนท์ครับชนนท์ครับ ชนนท์ครับ